ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะคะ เราจะได้พบกับอาจารย์พัชนีตุษยเดชนะคะกับเรื่องของการพยากรณ์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าได้รับฉายาว่าเป็นโหรหญิง1 ใน 10ของประเทศไทยนะคะโดยใช้ระบบที่เขาเรียกว่าเมตริกนะคะสามารถดูลายมือบอกลักษณะนิสัยและความน่าจะเป็นของอาชีพได้ อาจารย์ติดต่อเข้ามายังรายการตื่นมาคุยของเราเพื่อพิสูจน์ความแม่นจะแม่นขนาดไหนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ อาจารย์พัชนีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเอาเลยเวลาเราสั้นมากเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ถามคำถามแรกเลยนะฮะต้อง
เอาเลย
ค่ะ
ถามก่อนเลยนะฮะอาจารย์เนี่ยนะฮะดูลายมือแตกต่างจากหมอดูคนอื่นเขายังไง
มันต่างยังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะแตกต่างก็คือหนึ่งไม่มีการสะเดาะเคราะห์
ฮะ
อืม
นะคะแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าขณะนี้เกิดอะไรข้างหน้าเป็นอะไรแล้วถอยหลังกลับได้
ไม่มีการสะเดาะเคราะห์หมายความว่าถ้าเกิดว่าดวงเขาไม่ดีก็แล้วแต่ดวงคุณเลยอย่างนี้เหรอฮะ
เรามีการวางแผนก่อนต้องดูก่อนที่จะทำ
จบ
นะคะ
อืม
นะอาจารย์ไม่มีสะเดาะเคราะห์นี่จบนะ
เหมือนเป็นที่ปรึกษา
อืมอืมอืม
ถ้าสะเดาะเคราะห์ได้พี่ก็ทำให้ทุกคนรวยทั่วประเทศได้สิ
เออจริงเออจริงเออจริง
มีส่วน
ทำให้แจ็ครวยก่อนเลย
เออจริง เออจริงเออจริง
มีการวัดจุดอายุโดยวิทยาศาสตร์มันคืออะไร
วิทยาศาสตร์เป็นไงอาจารย์
ค่ะคือมีสเกลนะคะเอาวันเดือนปีมานะคะเอาวันเดือนปีมาอย่างในนี้นะคะเอาวันเดือนปีมาแล้วก็หาจุดอายุเมื่ออายุ28เป็นศูนย์กลาง
โอเคอาจารย์ยกให้ดู ค่ะ ค่ะ
center แล้วก็จะถอยหน้าถอยหลังได้เลยค่ะ
อืม
อ๋อหมายถึงต้องอายุ 28
อ๋อ
วัดจุดอายุ28ก่อนเป็น center แล้วจะเดินไปข้างหน้าแล้วถอยหลังโดยมีสเกล
ปีหน้าก็ 28แล้ว
ทุกคนจะ28เป็น center หมด
เอา center จาก28ทุกคน
center จาก28ทุกคน
แล้วจะย้อนไปอายุเท่าไหร่เราเอา28เป็นจุดสเกลค่ะ
อ๋อค่ะ ไหนลองยกตัวอย่างวิธีการดูลายมือแล้วอาจารย์มีให้ดูสักนิดไหมคะวิธีการหน่อย
ค่ะ วิธีการเนี่ยนะคะอย่างในลายมือนี้เราจะไม่ดูจากมือจริง
ค่ะอย่างเช่นลายมือคนนี้
ต้องปั๊มลงไป
อาจารย์รู้จักคนนี้ไหม
ไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยรู้จักทางรายการปั๊มให้นะคะ
ค่ะทีมงานปั๊มมาให้
ต้องปั๊มมือลงไป
ค่ะค่ะ
ถ้าจับมือดูจะไม่ดูเพราะเส้นของลายมือเราเท่าขนแมวเท่านั้นมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
มันไม่เห็นมัน
กล้อง
โอ้แต่ว่าผมใหญ่
ไม่เห็น
กล้องอ่ะ
กว่าขนแมวเยอะเลยนะเนี่ย
กล้องอ่ะ
ไม่จริงค่ะเดี๋ยวพิมพ์แล้วจะเห็น
กล้องมาส่องจากนี้เหรอฮะ
เหรอฮะ
ค่ะ
หรือไง
เราจะดูจากในนี้แล้วทุกครั้งที่ดูจะต้องมีเครื่องคิดเลข
ฮะ
นะคะมีปากกาเมจิมีไม้บรรทัดโปรเจคเตอร์วัดตลอด
โอ้นั่นมาเออมาสมัยเราเรียนหนังสือกันเนาะ
วัดอะไร โอ
ค่ะ
มัน
้
แล้วก็ระหว่างทำนายลูกค้าจะต้องมี
โปรเจคเตอร์
ซีดีอัดให้ลูกค้าด้วยการันตี
อ๋
อ๋อเพื่อให้ไป
ท้าพิสูจน์ค่ะ
อการันตีท้าพิสูจน์
ค่ะแต่เป็นการวางแผนเหมือนคุณมีที่ปรึกษา
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แม่นขนาดนี้ต้องพิสูจน์แล้วนะให้อาจารย์ดูให้หน่อยนะเราดูจากมืออันเนี้
ถูกต้องนะฮะ ถ้าอย่างนั้นนี่นะครับเราจะให้ทางคุณหมอเนี่ยนะฮะช่วย
ยนะคะที่ดู
ค่ะ
ดูลายมือของบุคคลคนนี้นะครับทางรายการเนี่ยเตรียมมาไว้ให้นะครับว่าบุคคลคนนี้เนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นใครนะฮะทำอาชีพอะไรดูแล้วแบบว่าหน้าความน่าจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเชิญครับ
ค่ะคนนี้นะคะดูจากลายมือเนี่ยนะคะ
ฮะ
ดูจากลายมือเนี่ยร่องผิวหนังละเอียดร่องผิวหนังละเอียดเนี่ยเป็นคนที่ ทำงานอะไรก็แล้วแต่มีความละเอียดรอบคอบนะคะมีความละเอียดรอบคอบพอสมควรทีเดียวนะคะแล้วก็ตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเลยนะคะเส้นเสาร์กับเส้นอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นคู่กันมาตลอดฉะนั้นเมื่อเด็กๆเนี่ยเราหมายถึงการเรียนคนคนนี้การเรียนดีมาตลอด
อืม อืม อืม
นะคะแล้วก็คนคนนี้ปัญญาล้ำเลิศบอกได้เลยมือนี้มือคนรวยมือเศรษฐีแน่นอนค่ะ
โอ
แล้วตอน้นี้อายุ 28 เนี่ยเขากำลังคิดจะทำอะไรการลงทุนดิฉันออกรายการนี้การันตี
ค่ะ
ชัวร์นะชัวร์นะเขาออกมาแล้วอายนะถ้าเขาบอกไม่แม่นเนี่ยอายนะ
คนนี้ประสบความ เอาเหอะบอกได้เลยมือนี้ต้องมือคนรวยและเป็นคนเก่งมากๆแล้วคนนี้เนี่ย
โอ้
กำลังจะลงทุนรายการนี้อัดเทปไว้ให้ดีคนนี้ลงทุนประสบความสำเร็จ
หล่อ
โอ
นี่ไง
ไหมคนนี้หล่อไหมเอางี้ก่อน
้เชื่อมั่นขนาดนี้นะคะ
คนนี้หล่อไหมอะหล่อไหมอะจะได้จีบเขาไว้ก่อน
หล่อไหมคนนี้หล่อไหม
ไอ้เรื่องความหล่อเนี่ยเราดูในลายมือเราตอบไม่ได้หรอกนะคะแต่เรารู้ว่าเขาเป็นคนเก่ง
เอางี้
หล่อหรือสวยยังไม่รู้
ดูแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายดีกว่า
เอาอย่างนี้ถามตรงพี่ก็ตอบตรงลายมือไม่สามารถบอกได้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายแต่บอกว่าดวงดีไหมทำธุรกิจอะไรจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะลายมือผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเราไม่ได้นั่งทางไหนเราไม่สามารถดูได้
ดูรู้ไหม แต่ผมดูจากมือแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าบอกเป็นผู้หญิงคงจะไม่ใช่แล้วล่ะเพราะว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
มือป้อม
เป็นผู้หญิงเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นลายเท้าแล้วเนี่ยเพราะใหญ่มาก
ไม่เพราะว่ามือเนี่ยค่อนข้างจะอ้วน
ค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเอางี้ดีกว่ามาเปิด
ค่ะ แต่บอกว่าคนนี้มือเศรษฐีคนหนึ่งเลย
จริงเหรอ
เอาละเอาละเดี๋ยวมา
ค่ะ
มาดูตัวจริงกันเลยอ้าวขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เชิญค่ะ
ถามเขา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูลูกกอล์ฟ
ได้สวัสดีอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครูลูกกอล์ฟ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
นั่นเองครูลูกกอล์ฟเชิญเลยค่ะ
เชิญครับครู
ค่ะ
โอ
หนูลายมือหนูเหมือน้ลายเท้าใช่ไหมคะ
นี่ไง ครูลูกกอล์ฟชื่อดัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะนั่งเลยครู
สวัสดีครับ
ค่ะ
ลูกกอล์ฟ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟโอปอสอง
นี่ อันนี้เป็นมือของครูลูกกอล์ฟ
มือหนูเองหนูโดนปั๊ม
เป็นไงฟังอยู่เป็นไง
ไปปั๊มอะไร
ตอนที่มาถึงเลยค่ะแล้วก็พี่โปรดิวเซอร์เนี่ยก็ไม่ได้บอกเขาก็จับหนูพับแขนเสื้อแล้วก็ปั๊มมือ
ค่ะ แล้วเป็นไง
เอ๊ะทำไมเรียกตัวเองว่าหนูล่ะฮะ
อาจารย์
หนูเป็นตุ๊ดค่ะพี่หนุ่ม
หนุ่มสะใจจริงไหม
แล้วก็อะไรหนูโดนทักเรื่องแรกจากว่าผู้ช่วยอาจารย์หนูก็แบบ
หนุ่มต้องเจออย่างเงี้ย
ว่า
ว่าตื่นเช้ามาปลอดโปร่งมากกำลังคุยกับแฟนแฟนอยู่อังกฤษแล้วก็แฟนกำลังจะเข้า
อืม
ฮะ
นอน
อาจารย์อังกฤษอยู่อังกฤษเหรอ
แฟนเป็นผู้ชายค่ะแล้วก็คราวนี้เนี่ยผู้ช่วยอาจารย์ก็ทักหนูว่า
หล่อนแฟนอยู่อังกฤษเหรอ
ใช่เขาบอกว่าจะอกหักนะหนูแบบอ้าว
เหรอ
โดนทักอันแรกเลยแต่ถามว่าเมื่อกี้ถ้าถามว่าตรงไหมคือปกติลูกกอล์ฟจะ ไม่เชื่อเรื่องหมอดูนะแต่ว่าเพราะว่าเราเชื่อเรื่องปัจจุบันแต่เมื่อกี้เรารู้สึกว่าเรื่องของการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเด็กขยันแล้วก็เป็นเด็กที่เรียนดีมาโดยตลอด
ไม่แล้วบอก
ก็ไม่ได้อะไร
แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเป็นลายมือคนรวยด้วยลายมือคนรวย
หนุ่มชอบอย่างเงี้ย
คือเราว่ารวยไม่รู้อะสิหนูว่าหนูก็
ต่อไปป่ะอาจารย์จะรวย
อาจจะต่อไปไหม
จะทำธุรกิจอะไร
เมื่อไหร่
อาจารย์
คือคนนี้เนี่ยจะเอารวยเท่าไหร่อยู่ที่ตัวเขาเพราะเส้นอาทิตย์ก็สวยมาก
ป่ะตอนนี้ อุ้ยนางเลอค่านาง
แล้ววิกตอรี่ขึ้นเต็มมือแล้ว
ตรงไหนเป็น
แต่ว่า
ก็มีกากบาทที่เนินพฤหัสคนนี้จะเป็นคนดังและมีชื่อเสียงถึงคนนี้จะจบด็อกเตอร์หรือไม่จบก็แล้วแต่นะคะแต่คนนี้ความสามารถบอกได้เลยไปไกลเกินการเรียน
กินให้ตัวเอง ดีใจ
แล้วกำลังจะลงแล้วกำลังจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในลายมือบอกว่ากำลังจะขยายงาน
จะลงทุนทำอะไร
อ่ะคือตอนนี้เฉลยแล้วกันหนูทำอะไรอยู่บ้างก็หลังๆหนูเป็นติวเตอร์หนูเป็นอาจารย์สอนภาษา
มีไหม
อ๋อติวเตอร์หล่อนรวยอยู่แล้ว
อังกฤษ แล้วก็หนูแต่หนูไม่ได้เปิดสาขานะหนูก็สอนสดของหนูสาขาเดียวสอน6วันแล้วก็หนูก็กำลังหนูมีทำเครื่องประดับของตัวเองเล็กๆแล้วก็มีทำ
ค่ะ
อ่าฮะ
สื่อการสอนออนไลน์แล้วก็กำลังจะเปิดร้านกาแฟที่หาดใหญ่แค่นั้นเองค่ะ
โอ้โหทำโปรเจกต์เยอะนี่ โอ้ยเยอะมากเลย
ค่ะถ้าเปิดร้านกาแฟก็รวยแบบร้านกาแฟนะคะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าถ้าอย่างนั้น
อันไหนรวย
ก็คือแล้วแต่ถ้าทำจัดสรรที่ดินก็รวยแบบจัดสรรที่ดินโป๊ะเชะ
โป๊ะเชะว่ะนางว่า
เชะเลย
โป๊ะเชะงานที่
นางว่าโป๊ะเชะ
อะไรนะโปเช
ลงทุน
นางว่าโป๊ะเชะอยู่
โป๊ะเชะคือใช่เหรอ
โป๊ะเชะนี่คือใช่เลย
ใช่ใช่ไหม
นาง
งาน
คะ
บอกโป๊ะเชะ
ที่ลงทุน
ฟันธงโป๊ะเชะ
อ่ะ
งานที่ลงทุนนี่โป๊ะเชะการันตีได้เลยว่าประสบความสำเร็จแน่ขาย
อันนี้โปรเชะ ทำได้เลย
แน่นอน
ทำได้เลยขายกาแฟก็รวยแบบ
ทำได้เลย
ฮะ
กาแฟแต่ว่าถ้าเอามาปรับปรุงในศูนย์การเรียนขยายการเรียนทำจัดสรรที่ดินก็รวยเพราะดวงขึ้นตั้ง30 ปี
โอ้
โอ้
เวลาหมดเวลาหมดขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
อาจารย์นะครับวันนี้
ค่ะอาจารย์พัชนีค่ะ
อาจารย์อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะดูดวงหน่อยแฉแต่เช้าไม่ไปจัดนะ
ได้เลยได้เลย
แต่จริงๆครูก๊อฟนี่ก็ถือว่าแม่นเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้นะเพราะว่าจริงๆครูก๊อฟจะมีโครงการใหม่ขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมโครงการอะไรนะฮะ
กำลังจะมีโครงการที่ชื่อว่า The Front Row อังกฤษแถวหน้าค่ะเป็นโครงการเสวนาทางภาษาอังกฤษที่สกาล่า
นี่ไงนางเลยค่ะ